นุ่งสินใส่เสื้อมากะแลงยางแลงแตงแลงแตงลงทง เกิบแตะจากขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังเตาะแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวไทยบ้านเรียบร้อยเหมาะแมะ นุ่งสินลงน้ำตีโป่งนุ่งสินลงน้ำตีโป่งเป็นจังหวะลำวงอะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแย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 ะย้อนแยะย้อนแยะวันนี้พี่สาวแต่งตัวจะไปทุ่งนาสวยมากเลย เป็นสาวเรียบร้อยแบบไทยบ้านไทยบ้านไปหายางเลาะทงกันจ้าปานี่ยางเร็วๆเร็วๆมันสิคำก่อนเอาสิบ่ทันเห็นแนวกินแนวอยากได้ลูกลาป้าป้าป้าเอ้านั่นมันพี่เหมยนี่นาว้าวทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลย พี่เหมย เอ้าผู้ใดเอิ้นล่ะอ๋อพิงพิงไม่ยังละอีลาพี่เหมยมาซื้ออะไรคะแล้วทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยขอบใจหลายๆอีลาเอ้ยที่ยองเอ้ยเอ้ยมาซื้อผักกาดแค่รสแล้วก็มักแอปเปิลเอ้ยว่าสิไปเฮ็ดต้มจืดแม่แล้วอีลานะมาแต่ไสอ๋อพิงพิงเพิ่งกลับมาจากเที่ยวค่ะพิงพิงไปดูหมูเด้งมาไปกับหลิงหลิงจ้าพี่เหมยหมูเด้งน่ารักมากเลยนะตัวมันอ้วนๆตูตาน่ารักที่สุดเลยอะเอ้ยก็เห็นแต่ในโซเชียลว่ามันน่ารักหลายป๊าดกระเป๋าถืออีหลาคือน่ารักแท้ใช่ใช่ใช่หนูไปเที่ยวมาหนูก็เลยซื้อมาใบหนึ่งบัดหนาอีหลาไปอีหลาซื้อมาฝากเอ่ยในเด้อได้ค่ะยังไงรอบหน้าพิงพิงซื้อกระเป๋าผ้ามาฝากพี่เหมยด้วยนะได้จ้ะอีหลาขอบคุณหลายๆงั้นวันนี้พิงพิงขอตัวกลับก่อนนะคะมันจะมืดแล้วเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงจ้าอีหลากลับบ้านดีๆเด้อไปไปปะนี่เฮากะกลับเมื่อเฝ้าไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินมันสิมืดสิคำก่อนลูกหลาตามแม่มาเฝ้ายางเร็วๆนี่พิงพิงว่าไงหลิงหลิงแหมได้กระเป๋ามาใหม่ถือไม่วางเลยนะก็แหงละสิมันน่ารักอะดูดิเออวันนี้ที่ตัวตำบลเขามีจัดนางนพมาศเราไปดูกันไปไปเราไปดูกันดีกว่าโอเคไปดูกันเลยจ้าไป แหมชวนไปไหนก็ไปง่ายจริงๆเราแน่นอนพบกับผู้เข้าประกวดท่านแรกนางสาวเหมยลี่จากผู้นำบ้านหนองหินเหิบส่งเข้าประกวดสัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ชื่อจริงนางสาววิลาวันคำแสงหมายเลขต่อไปจากผู้เข้าประกวดหมายเลขสองน้องไมมิ้นจากผู้นำบ้านโนนทับซ้างส่งเข้าประกวดสัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ชื่อจริงนางสาวจิราพรอุ้ยมานะต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลขสามน้องคำแก้วจากผู้นำหมู่บ้านบ้านหนองตาเทิบส่งเข้าประกวดสัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบแปด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเรียนเชิญสาวงามทั้งสามยืนอวดโฉมข้างหน้าพร้อมๆกันเลยครับรักใครชอบใครหมู่บ้านไหนชมและเชียร์กันได้เลยเด้อเดี๋ยวพบกันในรอบต่อไปนะครับผมเชิญสาวงามพักผ่อนตามอัธยาศัยเด้อ เอ๊ะพิงพิงนั่นพี่เหมยลี่บ้านแกไหมอะใช่ใช่อุ้ยแกขึ้นประกวดนางนพมาศกับเขาด้วยเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยแต่แกก็สวยนะใช่ใช่แกเป็นแฟนพี่แทนไทยสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยแหละป่ะป่ะงั้นเราไปนั่งเชียร์แกกันต่อเลยดีกว่าป่ะไปไปเชียร์แกในรอบตอบคำถามดีกว่าพี่ป่ะเอ๊ะพิงพิงนั่นพี่เหมยลี่บ้านแกไหมอะใช่ใช่อุ้ยแกขึ้นประกวดนางนพมาศกับเขาด้วยเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยแต่แกก็สวยนะใช่ใช่แกเป็นแฟนพี่แทนไทยสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยแหละป่ะป่ะงั้นเราไปนั่งเชียร์แกกันต่อเลยดีกว่าป่ะไปไปเชียร์แกในรอบตอบคำถามดีกว่าพี่ป่ะ
เอ๊ะอยู่เวทีไหนนะไหนบอกว่าอยู่เวทีนี้นี่นา
นี่พิงพิงนั่นพี่แทนไทยแฟนพี่เหมยลี่ไหมอะใช่ใช่สงสัยกำลังมองหาพี่เหมยลี่แน่เลยเราไปบอกพี่แทนกันดีกว่าว่าพี่เหมยลี่อยู่ตอนหลังเวทีป่ะป่ะเดี๋ยวไปบอกพี่เขากัน พี่แทนมาหาพี่เหมยลี่เหรอคะ
ใช่ครับน้องๆ พี่มาให้กำลังใจพี่เหมยลี่ครับ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าประกวดเวทีไหนอะดิ
อ๋อ พี่เหมยลี่อยู่เวทีนี้แหละ แต่ตอนนี้เขาให้นางงามไปพักผ่อนข้างหลัง พี่แทนไปหาพี่เหมยลี่ข้างหลังเวทีได้นะคะ
อ๋อ งั้นเหรอคะ ขอบใจมากนะน้องๆ เดี๋ยวยังไงพี่ไปหาพี่เหมยลี่ข้างหลังเวทีก่อนนะ
ยินดีค่ะพี่แทนไทย
น้องเหมยเป็นยังไงบ้างคะประกวดวันนี้ ตื่นเต้นไหมเอ่ย
เอานึกว่าผู้ใดไอแทนนั่นเอง
ใช่ครับ พี่มาเชียร์น้องเหมยครับ
กระตื่นเต้นอยู่จ้าแต่กับบ่ปานใด
นี่ครับ พี่เอาดอกไม้มาฝากเป็นกำลังใจให้นะ
อุ้ยขอบคุณหลายๆอายที่มาเป็นตะแพงแท้นอแฟน
งั้นพี่ไปรอเชียร์น้องเหมยลี่อยู่ข้างหน้าเวทีนะ
ได้ได้จ้าอายจังใดไปเป็นกำลังใจให้น้องหนาเวทีเด้อ
งั้นพี่ไปก่อนนะ สู้ๆนะครับ น้องๆครับ พี่ขอยืนเชียร์อยู่ตรงนี้ด้วยคนนะได้ค่ะพี่แทน
ได้ได้จ้าพี่แทนไทย มายืนเชียร์พี่เหมยลี่อยู่ตรงนี้ด้วยกันได้ค่ะ ผู้เข้าประกวดสวยทุกคนเลยนะพี่แทนไทยเนาะ เออครับผม พี่เหมยลี่สู้เขานะ
พี่เหมยสู้สู้
สำหรับรอบคำถามคำถามมีอยู่ว่า ถ้าทุกคนได้เป็นไกด์นำเที่ยวของประเทศไทย ทุกคนจะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวสถานที่ใดและเพราะเหตุใด ทวนคำถามอีกรอบนะครับ ถ้าทุกคนได้มีโอกาสเป็นไกด์นักท่องเที่ยว ทุกคนจะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวสถานที่ใดและเพราะเหตุใด เรียนเชิญสาวงามหมายเลขหนึ่งครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับเหมยลี่เองเหมยลี่จะพาน้องเที่ยวทุกคนไปเที่ยวที่หมูเด้งค่ะ เพราะว่าตอนนี้เองน้องก็กำลังดังในโลกออนไลน์แล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ และด้วยความน่ารักของน้องนี่เองก็จะทำให้เราได้นักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น และรายได้ก็จะเข้าสู่ประเทศของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันจะพานักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่วัดค่ะ ไปเที่ยวไหว้พระไม่ว่าจะเป็นในตัวอำเภอ หรือว่าตัวจังหวัดหรือประเทศของเรา มีวัดที่สวยงามเยอะแยะมากมายเลย และเอกลักษณ์ของประเทศไทยเราก็คือวัดนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ก็จะพานักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวที่หมู่บ้านของเรานี่เอง จะได้พานักท่องเที่ยวมาดูสินค้าพื้นบ้านหรือว่าสินค้าโอท็อปที่สวยๆงามๆแล้วก็มีประโยชน์มากมาย ของหมู่บ้านเราและอีกอย่างก็จะเป็นการนำรายได้สู่หมู่บ้านของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยประกาศผลรางวัลชนะเลิศนางนพมาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลชนะเลิศนางนพมาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งนางสาวเมลี่จากผู้นำบ้านหนองหินเหิบส่งเข้าประกวดครับ ยินดีด้วยนะครับผม ยินดีกับน้องเมลี่จากบ้านโนนหินเหิบรับสายสะพายรางวัลชนะเลิศนางนพมาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเลยครับ
เย้
โอ้
พี่เหมยลี่เก่งจังเลยฮ่าฮ่าเก่งจังเลยที่รักไปค่ะพี่แทนไทยเราไปหาพี่เหมยลี่ข้างหลังเวทีกันดีกว่า
พี่เหมยลี่เก่งจังเลย
ไปเลยครับน้องๆ พี่เหมย
พี่เหมยลี่
น้องเหมยครับ อ้าวทุกคน พี่เหมยเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งมากเลยนะคะนี่ขอบใจหลายๆอีลาที่ย่องเอ้ยใครน่าเก่งและสวยมากเลยครับโอ้ยไอเทนกันยังย่องหลายแอมแอมแอมอายพวกหนูหน่อยนะพี่แทนไทยมาสิเกรงใจพวกหนูบ้างสิเนาะพิงพิง
เออ นั่น
<laughs> ครับผมป้าน้องเหมยงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าครับเดี๋ยวพี่ไปส่งได้จ้าข้าสันมื่อนี้เฮากลับบ้านกันเนาะโหพี่แทนไปส่งพี่เหมยคนเดียวเหรอไปส่งพวกหนูด้วยนะได้ครับได้ครับน้องๆงั้นวันนี้เดี๋ยวพี่ไปส่งทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยเลยครับผมว่าแต่พี่เหมยไปไงมาไงได้ลงประกวดนางนพมาศปีนี้คะนั่นน่ะสิครับปกติไม่ชอบแต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่เหรออ๋อเหลืองมันไม่อยู่อ่ะไปกลับจากตลาดหลังจากที่พอพิงพิงเหมยลี่เอ้ยเหมยลี่เอ้ยอยู่บ้านบ่น้ออีหลาเอ้าผู้ใดมาเอิ่นอีหยังอยู่หน้าบ้านเอ้าพ่อผู้ใหญ่มาเฮ็ดอีหยังอยู่หน้าบ้านน้องเหมยเนาะบัดนี้ไปจังใดมาจังใดจ้าพ่อผู้ใหญ่โอ้ยพ่อผู้ใหญ่ก็มีเรื่องมารบกวนอีหลาเหมยลี่อีกแล้ว จ้าเรื่องว่าจังไหนคะพ่อผู้ใหญ่ก็คือว่าลูกสาวพ่อผู้ใหญ่น่ะ เจนน่ะ มันบ่สบายเป็นไข้แฮงแล้วตอนแรกน่ะพ่อว่าสิเอานางเจนน่ะลงประกวดนางนพมาศแต่ก็มาบ่สบายก่อนก็เลยว่าสิมารบกวนน้องเหมยนี่แหละไปประกวดนางนพมาศให้แน่มันสิคืออยู่บ่ล่ะคะพ่อผู้ใหญ่อีหล่าคือเป็นกระดกกระเดกแท้หน้าตาหุ่นเฮินมันสิได้อยู่บ่จ้าอีหลาเหมยนี่ล่ะเหมาะสมที่สุดแล้วหน้าตาก็ดีหุ่นก็ดี แถมก็ขยันอีก สมควรที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้านของเฮาที่สุดแล้วอีหลาเอ้ยป้าดอีพ่อผู้ใหญ่คือน้องลูกหลาแห้งแท้สันกะเดี๋ยวน้องเหมยเป็นไห้ก็ได้จ้า โอเค ลูกหลาโอเคเลยเด้อรับปากพ่อผู้ใหญ่แล้วเนาะลูกเนาะจ้าจ้าพ่อผู้ใหญ่ขอบใจหลายๆเด้ออีหลาเด้อที่ตกลงสิเป็นนางนพมาศของหมู่บ้านเฮาในปีนี้ข้าสันอีพ่อกลับก่อนเด้อจ้าจ้าบ่เป็นหยังจ้า ไปข้าสันเบิดธุระพอแล้วพ่อกลับก่อนเด้ออีหลาจ้าจ้าไปพ่อกลับบ้านก่อนเด้อ